สวัสดีค่ะลูกค้าทุกๆท่าน บริษัท Accusoft ผู้ผลิตและจำหน่ายโปรแกรมสำเร็จรูป วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมจัดการศูนย์ซ่อมรถเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ค่ะ เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับศูนย์ซ่อมรถมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานบริการ service หรือขายอะไหล่ โปรแกรมจัดการศูนย์ซ่อมรถจะมีทั้งหมด สี่ Edition ค่ะ จะมีรายละเอียดฟีเจอร์การทำงานของแต่ละรุ่นตามนี้เลยค่ะ ซึ่งในวิดีโอนี้จะแนะนำเป็นรุ่น สี่จุดศูนย์ Enterprise เอส คิว แอล ค่ะ โปรแกรมจะมีการอัปเดตฟีเจอร์ให้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เช่นการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ ลูกค้าที่ซื้อหรือใช้งานอยู่แล้วนะคะ สามารถขออัปเดตโปรแกรมล่าสุดได้เสมอโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หลังจากติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอคอนโปรแกรมก็จะแสดงบนหน้าจอค่ะ เมื่อคลิกเข้าโปรแกรมจะเจอหน้าล็อกอิน ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ เข้ามาแล้วจะเจอหน้าทำงานของโปรแกรมค่ะ โปรแกรมสามารถทำงานได้ครบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ออกใบรับรถ ใบเสนอราคา ใบเบิกอะไหล่ ใบแจ้งซ่อม หรือขายอะไหล่ ต่อมาจะแนะนำการเพิ่มข้อมูลค่ะ ให้ลูกค้าเลือกข้อมูลหลักสินค้า และกดเพิ่มที่ขวาล่าง ใส่รหัสตั้งเองได้เลยค่ะ ใส่ชื่อสินค้าเลือกประเภท ไม่มีให้กดเพิ่มใหม่ค่ะ จำนวนไม่ต้องใส่นะคะ เพราะลูกค้าต้องไปทำการซื้อเข้า เลือกหน่วย ใส่ราคาซื้อ ราคาขาย โปรแกรมทำงานควบคุมสต็อกได้อย่างแม่นยำ มีระบบการแจ้งเตือนเมื่อสินค้าใกล้หมด ให้ลูกค้าใส่จำนวนที่ต้องการให้มีการแจ้งเตือนได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกค่ะ ในหัวข้อบริการและข้อบกพร่อง การเพิ่มข้อมูลทำเหมือนตัวอย่างก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มข้อมูลคู่ค้า โดยเลือกข้อมูลหลักคู่ค้า ลูกค้า แล้วกดเพิ่มที่ขวาล่าง ใส่รหัสตั้งเองได้เลยค่ะ ใส่ชื่อลูกค้า และข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นการเพิ่มข้อมูลรถยนต์ ให้ลูกค้าใส่ทะเบียนรถยนต์ จังหวัด และข้อมูลของรถ จากนั้นให้ลูกค้ากดที่แว่นตา เพื่อเลือกเจ้าของรถ ซึ่งเจ้าของรถคือลูกค้าที่เราเพิ่มไปก่อนหน้านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดบันทึกค่ะ และหัวข้ออื่นๆ เช่น ประเภทลูกค้า ผู้ขายช่างซ่อม วิธีการเพิ่มข้อมูลก็ทำเช่นเดียวกัน การเพิ่มข้อมูลทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนไหนไม่ถูกต้องหรือรหัสซ้ำระบบจะมีการแจ้งเตือนค่ะ มาแนะนำการทำงานหน้ารถเข้าซ่อมนะคะ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ให้ลูกค้าเลือกข้อมูลรถหรือทะเบียนรถยนต์ ใส่ข้อมูล ค่าบริการ หรืออะไหล่สินค้าลงไปค่ะ หน้าการทำงานรถเข้าซ่อม สามารถออกใบรับรถ ใบเสร็จ ใบกำกับภาษี สามารถสั่งปริ้นพร้อมกันได้เลยค่ะ รองรับทั้งบริการ service หรือขายอะไหล่อย่างเดียว ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยค่ะ โปรแกรมรองรับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ทั้งสแกนเนอร์ ปรินเตอร์ขนาดต่างๆ และลิ้นชักเก็บเงินค่ะ โปรแกรมนะคะรองรับบิลทุกการทำงาน โดยสามารถเลือกคลิกที่แถบเมนูเครื่องมือ ตั้งค่าระบบ ตั้งค่าเอกสาร ก็จะแสดงหัวบิลให้ลูกค้าสามารถเลือกการตั้งค่าแต่ละหัวข้อได้เลยค่ะ เลขที่บิลนะคะสามารถรันอัตโนมัติ หรือกำหนดหัวบิล พิมพ์ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบิลที่มีต้นฉบับ สำเนา หรือบิลขนาดต่างๆ ต่อมาค่ะ โปรแกรมสามารถปรับปรุงสต็อกสินค้าโดยไม่ต้องทำการซื้อเข้าหรือขายออก โดยเลือกที่ช่องรหัสสินค้า เลือกสินค้ามาที่ปรับปรุง เพิ่มให้กดเครื่องหมายบวก ลบให้กดเครื่องหมายลบ ตามจำนวนค่ะ เรียบร้อยให้กดบันทึกค่ะ มาต่อที่รายงานค่ะ รายงานสินค้าคงเหลือ ภาษีซื้อภาษีขาย รายงานรายรับ รายจ่าย กำไรขาดทุนของรถแต่ละคัน รายงานสรุปการทำงานของช่าง หรือดูประวัติการซ่อมย้อนหลังของรถแต่ละคันได้ค่ะ รายงานประวัติซื้อสินค้าเข้า ขายสินค้าออก สินค้าได้ซื้อมาจากที่ไหนและขายให้กับใคร รายงานลิ้นชักเก็บเงิน ช่วยควบคุมการทำงานของพนักงาน และเพิ่มความสะดวก รายงานสินค้าขายดีและลูกค้าที่มาใช้บริการบ่อย ช่วยให้เจ้าของวิเคราะห์ธุรกิจได้ง่ายขึ้น รายงานเคลื่อนไหวสต็อก และรายงานอื่นๆ ต่อมาจะเป็นกราฟ ช่วยสรุปสถิติผลการทำงาน โปรแกรมนี้ยังมีความสามารถพิเศษเช่น รองรับสองภาษาทั้งไทยและอังกฤษ การตั้งค่าการใช้งานนะคะ รองรับภาษาอังกฤษทั้งระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอการทำงาน การพิมพ์บิล และรายงานต่างๆ ต่อมาค่ะ โปรแกรมมีระบบ backup อัตโนมัติ โดยเลือกที่เครื่องมือสำรองฐานข้อมูล กดที่แว่นตาเลือกตำแหน่ง backup ลูกค้าสามารถเลือกการตั้งค่าได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกค่ะ ในกรณีที่ฐานข้อมูลช้านะคะ ซึ่งลูกค้าอาจจะมีจำนวนบิลที่มาก สามารถทำการล้างบิลได้เลยตรงนี้ ลูกค้าที่ใช้ฐานข้อมูลเก่าหรือฐานข้อมูล Access อยู่นะคะ สามารถโอนมาใช้ในฐานข้อมูล เอส คิว แอล Server เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานได้ค่ะ หรือสร้างฐานข้อมูลใหม่โดยใช้ข้อมูลเดิมนะคะ เช่นลูกค้า ข้อมูลลูกค้า ข้อมูลอะไหล่ โดยที่ไม่ต้องคีย์ข้อมูลลงไปใหม่ค่ะ ท้ายคลิปนี้ขอฝากลูกค้ากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือการแจ้งอัปเดต ลูกค้าสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือติดต่อขอตัวทดลองการใช้งานโปรแกรมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ